เดี๋ยวนะ ถึงจะกินอาหารได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คือบละลูก มันขึ้นแล้วลูกมันขึ้นแล้ว <laughs> เสิร์ฟมีแบบว่ามีเด็กเสิร์ฟโอ้ยเสียงปลุกหนึ่ง โอ้ยหอมชื่นใจนะคะ เฮ้ยทำไมเสิร์ฟไวน์เขาไม่จับแก้วแบบนั้นลูก
โอ้ละคอ
เนี่ยเวลากับจับไวน์เขาต้องแบบเนี่ยถือ ปลายแก้วแบบนี้ทำสิ ทำดินให้แม่ชิมก่อนเป็นบริกรอ่ะ โอ้ยหน่อยโพสกี่ทีบอกให้แนวไหน
อืม
โอเคจิบทีละน้อยนะคะ เชิญนั่งค่ะ
อืม
อุ้ยอร่อย ไวน์นี้ไม่ใช่ไวน์เรานะคะไวน์ป๊าป๊าเราขโมยป๊าป๊ามานะอะไรนะ
ไม่ค่อยชอบไวน์
ทำไมนะ
กินก็ได้
กินไม่เป็นเหรอ
อืม
กินไม่เป็นเหรอ
เป็น
เราเคยชิมไหม
ก็เคย
เคยชิมอ่ะ ชิมแก้วของแม่ก็ได้ชิมดูไหมมัน เป็นอะไร จับแก้วก็ผิดวิธีแล้วนะ
อืม
การจับไวน์แม่จะสอนไม่ได้อะไรจับแก้วไวน์เนี่ยเขาให้จับปลายแบบนี้เพราะว่าถ้าเราจับแบบเนี้ย อุณหภูมิของมือเราล่ะมันจะไปทำลายอุณหภูมิของไวน์มันจะทำให้เสียรสชาติเข้าใจไหมลูก
อ๋อ
เราต้อง วนมันไปก่อนกิ้งมันซะก่อนจักหน่อยนะกิ้งไปกิ้งมา ดมมันซะหน่อยนะจ๊ะแล้วก็
อืม
อุ้ยแซ่บอร่อยนะ
หนูไม่ชอบไวน์
อร่อย ไม่ชอบเหรอ
อืม
แล้วหนูกินอะไรหนูดื่มอะไรปกติ ดื่มเบียร์
อืม
แอบดื่มเหล้าเหรอแอบดื่มแอลกอฮอล์เหรอ ทำไมไม่บอกแม่ล่ะ
วี18เลย
18แล้วใช่ไหมไม่ต้องบอกแม่แล้วใช่ไหม
อ๋อ
อันนี้เป็น potato นะ อันนี้เป็น เนี่ยจะให้ดูอาหารเย็นวันนี้นะจ๊ะ
ใส่นี่เพื่อ
วันนี้เราได้อะไรนะลูก
ใส่นี่เพื่อ
ก็แม่เอาเข่าไม่เอาเข่าก็สันแม่ก็เอาเข้าอันนี้ไงลูกนะใส่กับ ซอสนะคะ แล้วก็ potato นะคะแล้วก็มีไวน์ข้างๆนิดนึงนะคะ คิดฮอดตำซั่ววะซานอันนี้เป็น potato นะคะมันฝรั่งนะ อันนี้เป็นมันฝรั่ง พี่ลินชอบทานมันฝรั่งเอาไปอบนะคะเอาไปอบเนี่ย เวลาเราเอาไปอบในเตาเนี่ยแล้วก็ผ่าแนวนี้ผ่าแนวนี้แล้วก็ นี่ไปปอกออกมาแล้วก็เราก็จะใส่เนี่ยทานกับไอเนี่ย เยี่ยมเสมอเนี่ย ไอภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะลูก smør เนี่ย
ไม่รู้
ภาษาไทยเขาเรียกอะไรวะ เนย เออ เนี่ยเนยแบบเนี้ยใส่เนยเยอะๆแบบเนี้ย โอ้ยอย่างอร่อยอ่ะ บอกไว้เลย อย่าเยอะเกินอ่ะเพราะปกติฝรั่งเขาก็ไม่ใส่เยอะขนาดนี้หรอก แต่ฉันชอบไง เนี่ย ใส่แบบเนี้ยอร่อย อร่อยเวอร์วังนะจ๊ะ นี่แหละอาหารประมาณนี้นะจ๊ะอาหารบ้านเขาบ้านเฮา พุ่นแล้วเบิ่งลูกชายข่อยพุ่น เพิ่น กินเกลือบ่ลูก
อืม
ลูกชายเป็นคนชอบกินเกลือจ้ะ ใส่น้ำซอส จูสเอาใส่ซอสหรือยังลูก
อืม
ใส่ซอสเยอะๆป้าลูกเคยกินน้ำส้ม ลูกกินน้ำส้ม
ไม่ใช่ส้ม
น้ำอะไร
อืม
อืม ลูกกินน้ำส้ม ใช่ไหม